ล่น
ก็พี่ฟิล์มอะเรียนมหาลัยแล้วเวลาวันหยุดอะก็ไม่ตรงกับฟิลหรอก
ค่ะแม่
แม่รีดผ้าก่อนนะ
เบื่อจังเลยอ่ะไม่มีอะไรทำพี่ฟิล์มก็ไม่อยู่เล่นกับแมวก็ได้ใช่ไหมเสือเสือฮึบชุบฮึบฮึบฮึบเฮ้ยเร็วเร็วโชว์สเต็ปแล้ว อะเต เสือเสือฮึบชุบฮึบฮึบ เสืออะเตอะเตเอ้ยไอ้อ้วนเอ้ยเนี่ยเนี่ย เฮ้ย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 อะเตอะเตอะเตเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เสือ เตะเตะเตะ เอ้ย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 เก่งมาก เอ้ยเอ้ยเอ้ย เสือ